สวัสดีจ้าทุกทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินข้าวต้มหมูจ้าทุกคนจ้าข้าวต้มหมูร้อนๆเลยจ้าทุกคนจ้ามีผักดองน้ำจ้าทุกคนข้าวต้มหมูผักดองจ้าอันนี้ผักดองที่เหลือจ้าทุกคนจ้าเนาะเดี๋ยวนี้สิเอาใส่นี่จับเลยด้วยกัน ใส่ไปนิดนึงข้างล่างก่อน มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะจ๊ะข้าวต้มหมูร้อนๆ อากาศเย็นๆ สดร้อนๆแซ่บจ้ะทุกคนจ๋าคิดอยากกินข้าวต้มหมู กินไม่หมดหรอกเนี่ยเยอะ ทำแค่นี้แหละจ้ะทุกคนจ๋าทำแล้วก็เทหมดถ้วยเลย อร่อย กิน เอ่อ ตักช้อนใหญ่ๆไม่ได้จ้ะทุกคนจ๋าไม่ใช่ตักไม่ได้ <laughs> กินคำใหญ่ๆไม่ได้ร้อนจ้ะทุกคนจ๋าลวกปาก มาจ้ะทุกคนมากินน้ำกัน มันต้องเป่าตลอดนะ อืมผักดอง ร้อน ลวกปากลวกลิ้น เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้จ้ะทุกคนจ๋ายกควันขึ้นอ่ะ ไม่ได้รอให้เย็นกินเลย ถ้ารอให้เย็นแล้ว อืม ไม่ให้เย็นแบบเย็นเลยนะคะ ทุกคนจ๋าแบบพอประมาณเนาะทีนี้ไม่ได้รอ <laughs> หิวข้าวจ้ะทุกคนจ๋ากินเลย อืม พูดถึงเมื่อวานอืมที่ว่า เอ่อสุริสุริยุปราคาหรือสุริยะปราคา นั่นแหละจ้ะทุกคนจ๋ามองไม่เห็นเลยจ้ะทุกคน ที่นี่นะ แดดไม่มีเลย ไม่มีแดดเลยเมื่อวานมองไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย ที่เมืองไทยน่าจะเห็นนะ เห็นพี่สาวโทรคุยกับพี่สาวอยู่พี่สาวบอกว่าเห็นอยู่ เอ่อประมาณ ไม่แน่ใจว่าห้าหรือสิบนาทีไม่แน่ใจค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็คงมีหลายคนที่ได้ดูเนาะก็โชคดีไปจ้าทุกคนจ๋า ทีนี้มองไม่เห็นอะไรเลย แบบฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกจากเมื่อวานเนี่ย แต่เมือง เห็นคนเขาโพสต์กันเมืองไหน รัฐเท็กซัสจ้ะทุกคนจ๋าน่าจะเห็นนะ จากที่อ่ะ ถ้าตรงไหน ไม่มีอ่ะ ฝนไม่ตกไม่ครึ้มอ่ะจ้ะทุกคน ที่ยุโรปที่อื่นๆเขาน่าจะเห็นกันนะที่ตรงไหนที่ไม่ครึ้มอ่ะเนาะ ร้อนจ้ะทุกคนจ้ะ ร้อน ผักดอง ไม่ได้กินนานอร่อยจ้ะทุกคนจ้ะ เป็นเมนูที่ไม่ค่อยทำกินจ้ะทุกคนจ้ะไม่ใช่ไม่ชอบนะ ก็ชอบอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ ก็คือส่วนมากนี้จะกินรสแบบ ทำอะไรที่ อ่าจัดจ้านจ้ะทุกคนจ้ะเนาะแบบ <laughs> ส่วนมากจะเป็นส้มตำเลย แล้วก็ยำพวก พวกอย่างเงี้ย พวกขนมจีนเนี้ย ไม่ค่อยได้เห็น ข้าวต้ม นานๆทำก็อร่อยดี มา ลองกินคำใหญ่ๆดูสิ ร้อนลวกปากเหมือนกี้ปะ <laughs> กินลวกปาก <laughs> ลวกลิ้น อืม ไม่ค่อยลวกแล้ว เริ่มเย็นลงแล้ว ทำให้เป่าเนี่ย ก็ยังลวกปาก ว่าจะไปซื้อ กระดูกหมูมาต้มใส่ผักดอง อยากกิน แต่ยังไม่ได้ไป ช้อปปิ้งเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ต้องไปร้านเอเชีย มีกระดูกหมูที่สวยๆหน่อย ถ้าไปห้างธรรมดาปกติของฝรั่งเขาเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ กระดูกหมูที่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ซี่โครงจ้ะทุกคนจ้ะ เป็นกระดูกหมูแบบอื่นที่ ที่ กระดูกอะไรนะ กระดูกสันหลังอันใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้ะ ที่ว่าแบบไม่ค่อยมีเนื้อ เขาเรียก อ่า นี่น่าจะเรียกถูกนะ เอ่อ ตรงกระดูกสันหลังข้างหลัง อันนั้นอะจะมีแต่กระดูก แต่ว่าถ้าร้านเอเชียเขาจะทำแบบซี่โครงตรง ตรงเหมือนซี่โครงเราอะเนาะ ที่เขาเขาตัดเป็นข้อๆอะ อันนั้นอะมีเนื้อเยอะแล้วก็อร่อย แบบนั้นเอามาต้มกับ ผักดองอร่อย กินไปคุยไปนะจ๊ะทุกคนจ้ะ กินได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่านะจ๊ะทุกคนจ๋า คิดว่าน่าจะไม่หมด ผักดอง ชอบผักดอง เคี้ยวแบบกรุบๆดีผักดองอร่อย แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บข้าวต้มหมู อืมผักดองอีกหนึ่ง เดี๋ยวอีกคำหนึ่งจะไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋ากินไม่หมดเริ่มอิ่มแล้ว กินไปได้ครึ่งถ้วย ไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ